สวัสดีครับโค้ช
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ผมมีเรื่องปรึกษาหน่อยครับคืออย่างผมเนี่ยช่วงปิดเทอม วันวันหนึ่งนี่ผมหนีไม่พ้นหน้าจอเลยนะผมเล่นเกมวันละแบบอย่างน้อยห้าหกชั่วโมง
ครับ ครับ
นอกจากปัญหาสายตาที่ผมมีแล้วเนี่ยตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกว่าโอเคร่างกายผมมันเริ่มไม่ปกติแล้ว
อย่างของหนูแบบว่านั่งแบบเก้าอี้ที่มันสูงกว่านั่งแบบหลายๆชั่วโมงเสร็จธุระอะไรแล้วมันปวดแบบทั้งวันเลยอะไรเงี้ยมีวิธีแบบว่า
ครับ
<laughs> ให้มันดีขึ้นไหมคะ
เอ่อ ไหนลอง สาธิตหน่อยว่าปกติเวลานั่ง นั่งท่าไหนเวลาตอนเล่นคอม
ประมาณนี้เลยครับ
ประมาณนี้เลยแล้วเราล่ะ
นั่งปกติเอาปกติเหรอคะ
ปกติเลย
คอมสุด
คือถ้าเวลาเรานั่งอ่ะนั่งมันก็จะมีอ่ะนั่งหลังตรงก็คือเราจะใช้กล้ามเนื้อเนี่ยพยุงไว้ข้อต่อมันก็จะไม่รับภาระแต่คือพอตามสบายพักกล้ามเนื้อไม่ต้องออกแรงเราเอาข้อต่อขัดกันไว้เฉยตัวอย่างให้ดูว่าเวลาถ้าเรานั่งนานๆเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
นอกจากกล้ามเนื้อเนี่ยตัวเราเนี่ยมันมีพังผืดฉะนั้นคือถ้าเราเริ่มอยู่ท่าใดท่าหนึ่งนาน มันก็จะเริ่มรู้สึกว่าเนี่ยคือความยาวของฉันฉะนั้นคือทันทีที่เขาเรียกว่า มันเริ่มตึงแล้วมันจะกลายเป็น posture ว่าเขาไม่สามารถ ขึ้นมารูปร่างปกติได้เวลายืนด้วยไอ้นี่มันยึดอยู่เขาจะ
คอม
ก็จะคอมคือเดี๋ยวจะให้ลองว่าถ้านั่งที่ถูกเนี่ยคือเวลายืดเนี่ยเหมือนตอนเราเดินเรายืนเราวิ่งเลยคือเราต้องพยายามยืดตัวสูงๆ เออเหมือนมีบอลลูนดึงผมขึ้นมาถูกต้องตรงนี้อยู่นิ่งๆเลยนะ แล้วก็พอเรายืดขึ้นเนี่ย ยืดอก อึ๊บ เห็นไหม พังผืดตรงนี้มันก็จะคลาย ถ้าทำได้ถูกต้องเนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่ามันจะต้องเมื่อยหลังตรงนี้ เมื่อยเมื่อยกลางหลังตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นกล้ามเนื้อที่เราไม่ค่อยเคยใช้ยังไงก็แล้วแต่ไม่ควรนั่งนานแล้วก็ระหว่างนั่งเนี่ยผมจะแนะนำถ้าเปลี่ยนอิริยาบถเวลาเรานั่งเราสังเกตว่ามันจะมีอะไรงอมั่ง ข้อเท้างอเข่างอสะโพกงอ หลังงอแล้วก็คองอทีนี้เราจะเริ่มยืดมันเราก็แค่ ยื่นขาไปด้านหน้าแล้วก็ตั้งส้นเท้าขึ้นยืดตัวขึ้นมาแล้วก็พับตัวไปไปข้างหน้า สังเกตเห็นไหมลงได้นิดเดียวตึงเลย
ตึงมากเลยครับ
อันที่สองข้อสะโพกคือโดยปกติฮะคือเก้าอี้เราเนี่ยมันจะพอนั่งอย่างนี้ได้เราก็แค่เอาขาลงมาไว้อย่างนี้
ๆอืม
อันนี้เขาเรียกว่าตำแหน่ง hip flexor คือกล้ามเนื้องอสะโพกแล้วถ้าจะให้ยืด ท้องยืดอกด้วยเราก็แค่มีช่วงแบบ เอ็นไปด้านเดี๋ยวลองดูว่าทำได้หรือเปล่า เหยียด เหยียดสะโพก
ตึงมาก
เออมันตึงมาก คืออย่างที่บอกว่าเมื่อกี้เราแก้เข่าแก้สะโพกละหลังกับคอ เราก็แค่พยายามยืดอกขึ้นมาแล้วเราก็อาจจะนั่งพิงไปอย่างนี้แล้วเวลาเราพิงเนี่ยให้ก้มหน้านะไม่ก้มคอหลังคอเราจะยืดแล้วก็ยืดอกไว้ในตอนเราทำงานเนี่ยก็พยายามเวียนสามท่านี้ เวียนไปเรื่อยๆอ่ามันก็จะทำให้ไอ้ส่วนที่มันงออยู่เนี่ย มันมันได้รับการยืด
ค่ะ อย่างหนูสะพายกระเป๋าอะค่ะแบบว่า
ครับ
มันเมื่อยอะตรงเนี้ยล้าแล้วปวดด้วยอะค่ะ
ครับ
มีวิธียังไงให้มันดีขึ้น
อ่าเราเราลองยืนกันมาก่อนมาดูมาดู
<laughs>
อ่ะสะพายยังไง
สะพายแบบนี้แหละ แล้วก็
สะพายได้ข้างเดียวหรือสองข้าง
ข้างนี้ข้างเดียว
เบื้องต้นเนี่ยเวลาเราจะจะถือจะอะไรก็แล้วแต่คือคือเราอย่าไปพยายามพักไหนๆเราคิดว่าอันนี้เป็นการออกกำลังกายให้เราออกแรง ด้วยตัวเอง เราต้องอาศัย เนี่ยถือของทันทีได้กล้ามท้องด้วยก็คือพยายามออกแรง ยืดตัวไว้
โอ้ย ของน่าจะหนักมากค่ะ
ตั้งใจยืดตัวไม่ไม่ได้ตั้งใจยกไหล่นะตั้งใจยืดตัวให้ตรงเฉยๆอ่าแค่นี้เองไม่ว่าของมันจะอยู่ฝั่งไหนเนี่ยแต่คือเราแค่พยายามเก่งตัวให้มันแน่นไว้
โอเค
มันก็จะไม่ไม่เอ็นไม่พักฉะนั้นเวลาถือก็ถือว่าเออเป็นการฝึกกล้ามท้องไปด้วยคืออย่างที่บอกว่าบางทีสำหรับบางคนเนี่ยเออ
ค่ะ
ผู้ที่ใช้หัตถการใช้มือทำอะไรสักอย่างหนึ่งทันทีถ้ามันเริ่ม ใช้ไม่ได้คุณอาจจะจบอาชีพคุณเลยคุณอาจจะไม่สามารถตัดเย็บเสื้อผ้าได้เราไม่อาจสามารถเล่นเกมได้เออมันมันมันส่งผลต่อชีวิตฉะนั้นนี่คือเครื่องมือทำงานหากินเราดูแลมันด้วยแล้วก็สุดท้ายจริงๆคือร่างกายมนุษย์เนี่ยมันถูกออกแบบให้ขยับ คือการขยับเนี่ยไม่ได้แก้ปัญหาแค่ออฟฟิศซินโดรมอย่างเดียวคือตอนนี้เราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่มีปัญหาอ้วนฉันก็จะขยับไปทำไมแต่คือจริงๆมันช่วยเรื่องสภาพจิตใจป้องกันซึมเศร้าหรือว่าทำงานให้มีประสิทธิภาพฉะนั้นดีทุกอย่างพยายามขยับร่างกายไว้ ผมแนะนำท่าสักนิดหนึ่งหลักๆนะเขาจะแบ่งการเคลื่อนไหวเป็นสามระนาบฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยคือจริงๆแค่ นี่แกว่งแขนแบบ อันนี้ก็จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อปีกแล้วทีนี้คือจะให้ดีเนี่ยมันก็จะอยู่แค่ประมาณนี้ ระนาบที่สองเนี่ยคือ ด้านข้างก็เป็นอยู่ในลักษณะแค่ว่า ยืดไปอยู่นี้ และท่าสุดท้ายบิดอยู่ในลักษณะนี้ แล้วก็หมุน
ตัวตึงเลย ตัวตึงพระรามแปด
ตัวตึง
โอ้ย
อย่าลืมมาทำกิจกรรมทางกายกันนะครับ